สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอยู่กับผมบูม Autobahn นะครับผมวันนี้ก็ Autobahn Thailand นะครับผมเหมือนเดิมครับผมมีรถเทพๆไปครับนี่ครับผมก็ชุดคันนี้ก็คือทำเป็นชุดใหญ่อยู่แล้วนะครับที่เห็นเห็นกันในคลิปหลายๆคลิปนะครับผมก็มาเพิ่มเติมสิ่งสิ่งนี้ ก็คือเป็นไฟเหมือน CSL เนี่ยครับผมเป็นไฟสีเหลืองนะเปลี่ยนจาก laser light แต่สีขาวๆธรรมดาธรรมดาของคุณเนี่ยกลายเป็นสีเหลืองนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับดูครับผมดูความพรีเมียมของ packaging นะ ดูดีนะครับผมแล้วก็เปิดมา เปิดออกมาครับผมอ่ะ ไม่ใช่ครีมนะครับผมอันนี้เป็นกาวนะครับผมก็ให้ตัวกาวมาด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็สิ่งที่เป็นไฮไลท์นะครับผมกล้องเข้ามา นี่ครับผมเป็นชิปนะครับผมที่จะเปลี่ยนไฟนะครับผมนะ แง่นั่นเองครับผมก็เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผมว่าตอนติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับไฟ CSL ตัวนี้เนี่ยจะสวยงามขนาดไหนนะครับผมไปชมกันเลยฮะ ครับคุณผู้ชมครับผมก็ G20 นะครับผมคันนี้ M สามสี่ศูนย์ ไอ นะครับผมที่เขาเรียกว่าจัดชุดใหญ่จัดเต็มไปแล้วนะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับนั่นเองนะจ๊ะคุณผู้ชมครับก็ เอ่อเดี๋ยวดูความเท่ก่อนผมสตาร์ทรถก่อนแล้วกัน นะ ดูฮะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวเขาเรียกว่าไฟ yellow นะครับผมเหมือนตัว CSL นะ เอ็ม สี่ นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับก็สามารถสั่งมาใส่ในตัว G ยี่สิบ ได้นะผมทั้ง laser light นะครับผมแล้วก็ทั้งตัวธรรมดาก็ทำได้นั่นเองนะคุณผู้ชมครับ ออกมาสวยไหมครับดุมากๆนะครับผมดุเข้ากับตัวธีมรถนะครับผมแล้วก็ออกมาโดดเด่นนะครับผมเข้ากับตัวโลโก้ห้าสิบปีนะครับผมแล้วก็ ไฟเลเซอร์เนี่ยที่เป็นออกเหลืองเนี่ยโหโคตรเท่คุณผู้ชมครับก็ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจตัวไฟ CSL นะครับผมเป็น yellow นะครับผมตัวเป็นสีเหลืองนั่นเองนะครับก็ติดต่อมาได้เลยครับผมที่ ไลน์ แอดนะครับผม Autobahn นะครับผมแล้วก็ฝาก YouTube Channel Facebook ไอ จี TikTok นะครับผม Autobahn เว้นวรรค Thailand นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผมก็ พยายามที่จะหาสินค้าใหม่ๆนะครับผมของใหม่ๆของแต่งเทพๆของแต่งแปลกๆมาให้ชมกันนะครับผมก็อย่างคันนี้ก็ บอกเลยว่า จัดเต็มสุดๆคันหนึ่งในประเทศไทยนะผมใน สามสี่ศูนย์ ไอ นะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนกับไฟสวยๆแบบ CSL คันนี้นะครับผมขอบคุณครับ